ดาบเล่มนี้เป็นดาบประจำตระกูลของคุณสามี วันนี้ไม่รู้คิดยังไง เอาลงมาถ่าย ดูความเก่าแก่ของดาบนะคะ โห มีลายประจำตระกูลด้วย นะคะ เป็นรูปเหมือนกับต้นไม้หรือปีตีนนกเป็นสามเป็นสามช่อสามจุดจุดปะปะ ทั้งอยู่ในเนื้อไม้แล้วก็เหล็กที่หุ้มฝักดาบอยู่นะคะ นะเชือกก็เก่าแก่มาก และนี่ก็เป็นทองเหลืองนะคะ ด้ามเป็นทองเหลือง แล้วก็ด้ามนี่ลงยาแบบละเอียดมากเลยนะคะ เป็นเนื้อเหมือนกับทำตะกรุดสมัยโบราณ นี่ก็ทองเหลืองนะคะ ดูความยาวของดาบนะคะ คมกริบเลยค่ะในสัญลักษณ์คือมันตัวเอส คมมากเลยนะคะเนี่ย ขนาดหลายร้อยปีแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห คงเป็นตระกูลนักรบหรือสักอย่างนะคะ คมมากเลยนะคะ เนื้อเหล็กนี่ เยี่ยมเลยค่ะไม่เป็นสนิมเลยค่ะ อืม เป็นคราบความเก่าแก่ คมกริบเลยค่ะ โอ้โห เป็นบุญตาที่ได้เห็นนะคะ ปลายแหลมไม่มีหักไม่มีงอไม่มี โอ้โห โค้งงอ ฝักดาบโค้งงอตามรูปของดาบ นะคะสาธุ ปู่ย่าตาทวด เป็นบุญตาที่รู้ได้เห็น